สวัสดีครับเพื่อนทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP กับสามัคคี VIP นะคะ ประจำวันที่ 30 กรกฎาคมปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว VIP ตัวเด่นก็คือ 4 กับ 7 8 กับ 1 40 41 47 48 70 71 74 78 748 481 13 813 แล้วก็ 715จับคู่ก็ 4774 8118 7887 1771 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีนะ ต่อไปสามัคคี V 4 กับ 7 5 กับ 8 80 81 82 84 85 87 50 51 54 57 58 815 582 478 แล้วก็ 471 จับคู่ก็ 4774 5885 7887 4554 เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่างกันแค่1เท่านั้นนะ 478 1 กับ 5 715 480 482 486 488สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ